สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ได้กลับมาพบกับทุกคนอีกครั้งในคลิปวิดีโอประจำวันที่ 1-10 มิถุนายน ประจำปี 2560 ความศรัทธาจะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จ ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ รอยยิ้มคือประตูแห่งความสุข ทุกชีวิตทุกก้าวเดิน มีคำหนึ่งที่อยากบอกไว้อยู่เสมอว่า ชีวิตมีพรุ่งนี้เสมอค่ะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายวันทั้ง 7 วัน อาทิตย์ จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัสบดี ศุกร์ และเสาร์ค่ะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายวันแรกคือวันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์เกี่ยวข้องกับงาน ต้องมีเรื่องนู้น เรื่องนี้ให้ทำต้องจัดการ หมายถึงว่าการงานของคุณค่อนข้างยุ่งเหยิง วุ่นวาย มีเรื่องให้ต้องทำมากมายกับการงาน แต่การงานนั้นจะประสบความสำเร็จ การงานจะได้ดังจุดหมายที่คุณทำถึงเหนื่อย แต่ก็คุ้มค่าสำหรับการเหนื่อยนะคะสำหรับคนวันอาทิตย์ แต่ความรักอาจจะมีเรื่องเศร้าเกิดขึ้น รักที่เกิดขึ้นกับรักซ้อนซ่อนรัก หรืออาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาในความรัก อาจจะทำให้คุณต้องทุกข์ กลุ้ม เป็นกังวล ตัดสินใจให้ดีนะคะ ระวังรักสามเศร้าเกิดขึ้น แต่ทุกอย่างนั้นถ้าคุณมีสติ ความเศร้าของคุณก็อาจมีมาเพียงเล็กน้อย แล้วก็จะจางหายไป ไม่ได้ร้ายแรงเท่าไหร่นะคะ อาจจะมีเรื่องเศร้าบ้าง คุณจะได้ความรักจากคนผิวสองสี จะมีคนนำความรักนำโชคมาให้กับคุณนะคะ เป็นคนสูงใหญ่ผิวสองสีค่ะ คุณจะได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูจากผู้ใหญ่ จากญาติผู้ใหญ่หรือหัวหน้างาน มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง อาจจะเป็นองค์มหาเดวะ มหาเดวี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์มีปัญหาอะไร สามารถติดต่อ Mahadevi phayakorn ได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นจะนำทางให้เรามาพบกัน สรุปแล้วของคนวันอาทิตย์นั้น เกณฑ์การงานอาจจะมีเหนื่อยบ้าง แต่ทุกสิ่งทุกอย่างจะสามารถฟันฝ่าผ่านพ้นไปได้ เกณฑ์การเงินร่ำรวยดี ได้ทั้งก้อนใหญ่และก้อนเล็ก มีเพียงความรักเท่านั้น อาจจะมีเรื่องเศร้า ทุกข์เป็นกังวล แต่ในทางกลับกัน คุณก็จะมีโชคจากคนผิวสองสี สูงใหญ่ จะนำสิ่งของข้าวของมีค่า หรือสิ่งดีๆมาให้กับคุณค่ะ การเดินทางไกลปลอดภัยดี สุขภาพอุบัติเหตุไม่มีค่ะ เรามาต่อกันที่คนวันอังคารวันขอโทษค่ะ คนวันจันทร์นะคะ คนวันจันทร์นั้นคำพูดจากผู้ใหญ่จะทำให้คุณทุกข์ใจ กลุ้มใจเป็นกังวลใจ ผู้ใหญ่นั้นอาจจะเป็นญาติพี่น้อง หรือเป็นหัวหน้างานของคุณ คำพูดจากผู้ใหญ่จะทำให้คุณทุกข์กลุ้มเป็นกังวล คนทางไกลจะเดินทางมาหา ถ้าไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา อาจจะเป็นเพื่อน เป็นญาติ เป็นคนรักที่อยู่ทางไกล ถ้าไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมานะคะ คนที่มีอายุน้อยจะทำให้คุณทุกข์ กลุ้มเป็นกังวล บริวารของคุณไม่ว่าจะเป็นน้อง เป็นลูก หรือใครที่มีอายุน้อย ใครที่มีแฟนอายุน้อยกว่า ระวังนะคะ เขาอาจจะทำให้คุณทุกข์กลุ้มเป็นกังวลค่ะ มันจะเป็นเหมือนดาบสองคม ทางสองแพร่ง เด็กนั้นจะนำทั้งทุกข์และสุขมาให้กับคุณนะคะ ระมัดระวังทุกสิ่งทุกอย่าง ช่วงนี้เจ้ากรรมนายเวรมาขอส่วนบุญ หมั่นสร้างบุญแผ่บารมี นั่งสมาธิแผ่ส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร แล้วทุกสิ่งที่ติดขัดอยู่จะฟันฝ่าผ่านพ้นไปได้นะคะ สรุปแล้ว ของคนวันจันทร์นั้น การงานมีเรื่องที่ต้องทำต้องจัดการ แต่ผู้ใหญ่อาจจะทำให้คุณทุกข์กลุ้มเป็นกังวล การเงินมีเข้ามาจ่ายออกไป ได้ซ้ายจ่ายขวา มีเข้ามาจ่ายออกไป แต่สามารถหมุนเวียนได้ดี ระมัดระวังคนอายุน้อยจะนำทั้งความทุกข์และความสุขมาให้ เจ้ากรรมนายเวรมาขอส่วนบุญ ทำบุญสร้างบารมีนะคะ สิ่งที่ติดขัดจะผ่านพ้นไปได้ อุบัติเหตุไม่มี ระมัดระวังสุขภาพเล็กน้อยค่ะ เรามาต่อกันที่คนวันอังคารนะคะ คนวันอังคารนั้นในช่วงต้นเดือนของมิถุนายน มีอุปสรรคปัญหาต้องให้ฟันฝ่า เดี๋ยวก็เรื่องนู้นเรื่องนี้ค่อนข้างเหนื่อยสักหน่อยกับเกณฑ์การงาน หลับตาสักพัก พักใจสักหน่อย แล้วทุกอย่างจะฟันฝ่าไปได้ แล้วเมื่อลืมตาตื่นขึ้นมา เงินก้อนใหญ่จะเข้านะคะ คุณจะได้เงินก้อนใหญ่ อาจจะเป็นจากแหล่งเงิน จากธนาคาร จากเงินตกเบิก คุณจะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามา ระมัดระวังการทะเลาะวิวาท มีปากมีเสียงเกิดขึ้น ทะเลาะเบาะแว้งมีปากมีเสียง ในเรื่องของการทะเลาะ นับ1ถึง10 1 2 3 เพื่อให้ใจเย็นลง แล้วทุกอย่างจะได้คลี่คลาย ยังคงเหนื่อยกับปัญหาที่รุมเร้าที่ต้องแก้ไขต้องจัดการ มีสติไตร่ตรองกับทุกอย่าง ช้าๆ อย่าวู่วามใจเย็น แล้วทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้นะคะ สรุปแล้วสำหรับคนวันอังคารนั้น ช่วงนี้มีอุปสรรคเยอะสักหน่อย อดทน ไตร่ตรองให้มีเหตุผล แล้วทุกอย่างจะผ่านไปได้ ส่วนในเรื่องของการเงินมีเข้ามาทั้งก้อนใหญ่และก้อนเล็ก ความรักใครที่มีรักสามเศร้าอยู่ ระมัดระวัง รถไฟชนกัน การทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้น เดินทางใกล้ไกล ประปรายปลอดภัยดี สุขภาพแข็งแรงดีนะคะ เรามาต่อกันที่คนวันพุธค่ะ คนวันพุธนั้นช่วงนี้อยู่กับเกณฑ์การรอคอยในบางสิ่งบางอย่าง รอที่จะได้อะไร รอที่จะเจออะไร อยู่กับเกณฑ์การรอคอยนะคะ การรอคอยของคุณนั้นจะสุขสำเร็จ ไม่ว่าคุณจะรอเรื่องอะไร ให้คุณรู้ไว้เลยนะคะสำหรับคนวันพุธ คุณจะประสบความสำเร็จกับการรอคอย จะมีเรื่องข่าวดีๆ ข่าวการแต่งงาน ข่าวการใครที่ยังโสด ก็อาจจะมีแฟน มีคนใหม่เข้ามานะคะ และอาจจะมีเพื่อนเก่าคนรักเก่าที่คุณต้องไปเกี่ยวพัน ระวังนะคะ รักซ้อนซ่อนรักทั้งเก่าและใหม่มาอาจจะตัดสินใจไม่ถูก อย่าวู่วาม ช้าๆ ใจเย็นๆ แล้วตัดสินใจในสิ่งที่ถูกต้อง เกณฑ์การงานประสบความสำเร็จ จะได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง ใครที่มีตำแหน่งอยู่แล้ว คุณก็อาจจะมีเกณฑ์การเลื่อนไปตำแหน่งที่สูงขึ้น ใครที่ยังไม่ได้งานก็อาจจะได้งาน เกณฑ์การงานจะประสบความสำเร็จนะคะ คนวันพุธ ใครที่ยังโสด ข่าวดีค่ะ อาจจะได้พบเจอคนถูกใจ คนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักจะหวานชื่นกับคนรัก สรุปในช่วงสัปดาห์ต้นเดือนของมิถุนายนของคนวันพุธนั้นค่อนข้างจะดี ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน ความรัก แต่อาจจะอยู่กับการรอคอยสักหน่อย คนเรานั้นถ้าเรารอคอยแล้วสมหวังก็คงจะสมและมีคุณค่ากับการรอคอยนะคะ สรุปไม่ว่าจะเป็นทุกอย่างดีค่ะสำหรับคนวันพุธ เรามาต่อกันที่คนวันพฤหัสบดีนะคะ คนวันพฤหัสบดีนั้นระมัดระวังสุขภาพ การเจ็บป่วย ไม่สบาย ปวดหัวตัวร้อน ล้มหมอนนอนเสื่อ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ สุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ส่วนในเรื่องของการเงิน มีเข้ามาจ่ายออกไป มีซ้ายจ่ายขวา มีเข้ามาจ่ายออกไป และอาจบางครั้ง ใครที่ยืมเงินของคุณไปอาจจะไม่ได้ตามเป้าหมายที่หวังหรือต้องการ ระมัดระวังเซฟกับเกณฑ์การเงินนะคะ อาจจะได้ของขวัญของมีค่า มันจะเป็นการคล้องจองกัน มหาเดวีบอกว่าการเงินของคุณอาจจะไม่ดีเท่าไหร่ คุณอาจจะใช้เงินก้อนนั้นมาซื้อในบางสิ่งบางอย่างที่เป็นของมีค่า เงินก็เลยหมดไป save save ประหยัดแล้วทุกอย่างจะผ่านไปนะคะ ชีพจรลงเท้า อยู่ไม่ติดที่ มีเกณฑ์การเดินทาง เดินทางทั้งไกลไกลขึ้นเหนือล่องใต้นะคะ เกณฑ์การเดินทางไกลปลอดภัยดี เกณฑ์การงานจะประสบความสำเร็จ แต่ได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูจากผู้ใหญ่ จะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูนะคะ การงานผ่านพ้นคลี่คลาย สรุปสำหรับคนวันพฤหัสบดีนั้น เกณฑ์การงานผ่านพ้นมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชู การเงินมีมาจ่ายออกไป แต่การจ่ายนั้นคุณอาจจะได้ของขวัญของมีค่า ระมัดระวังสุขภาพ การเงินระมัดระวังด้วยนะคะ สุขภาพไม่ค่อยดี การเดินทางทั้งใกล้ไกล แต่ปลอดภัยดีไม่มีปัญหาอะไรค่ะ เรามาต่อกันที่คนวันศุกร์นะคะ คนวันศุกร์นั้น ช่วงนี้เศร้านิดหน่อย ระมัดระวังความผิดหวัง คิดสิ่งใดก็ไม่ได้ดังใจปรารถนา ตั้งใจสิ่งไหนก็ไม่ได้ดังใจ ท้อ ทรมาน ติดต่อ Mahadevi phayakorn นะคะ เป็นกำลังใจให้กับคนวันศุกร์ทุกๆคน เงินมีซ้ายจ่ายขวา มีเข้ามาจ่ายออกไป มีก็ใช้โน่น มีก็จ่ายนี่ มีหนี้สินรออยู่ที่ต้องจ่ายนะคะ กลุ้ม ทุกข์ เป็นกังวล กลุ้มใจ นอนไม่หลับ ทุกข์ เป็นกังวล กับครอบครัว ความรัก ให้ระวัง ครอบครัวมีปัญหา มีเรื่องที่ต้องคิด ต้องวิตก เกี่ยวกับครอบครัวนะคะ อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคน จะจนใจเอง ระมัดระวังการโดนหักหลัง โดนแทงข้างหลังเกิดขึ้นค่ะ มีคอมเมนต์เยอะมากที่ตอบมาหา Mahadevi phayakorn เกี่ยวกับวันศุกร์ วันศุกร์นั้นในช่วงรอบสัปดาห์นี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันสร้างบุญทำทานสร้างบารมี ขอโทษค่ะ บางครั้งมันไม่ได้เป็นอย่างนี้เสมอไป ขอให้เรามีสติกับการตัดสินใจ ไม่ว่าทุกเรื่อง ทั้งการงาน การเงิน ความรัก ทุกสิ่งทุกอย่าง ด้วยพลังใจของเราและความศรัทธานะคะ เพราะฉะนั้นคนวันศุกร์ สัปดาห์นี้ระมัดระวัง ความผิดหวัง ความกลุ้มใจ ปัญหาเรื่องครอบครัว ทั้งการเงิน การเดินทางก็ขอให้ระมัดระวังทั้งสุขภาพด้วยนะคะ สร้างบารมีนั่งสมาธิ แล้วทุกอย่างจะผ่านไปได้นะคะ เรามาต่อกันที่คนวันเสาร์นะคะ คนวันเสาร์ในรอบสัปดาห์ เดือนมิถุนายน คุณจะได้สิ่งใหม่ๆเข้ามา บ้านหลังใหม่ รถคันใหม่ สร้อยเส้นใหม่ คุณจะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาค่ะ สิ่งใหม่ๆนี้เป็นสิ่งที่ดีนะคะ แต่ถ้ามีคนที่มีแฟนอยู่แล้ว ไปมีรักใหม่ ไม่ดีค่ะ รัก ถ้ามีซ้อนซ่อนรัก มันคือความทุกข์นะคะ ให้ใช้สติในการตัดสินใจ อย่าใช้เพียงหัวใจเพียงอย่างเดียวนะคะ ระมัดระวัง คุณกำลังทำอะไรหลบๆซ่อนๆ ซ่อนเร้น ปิดบังในบางอย่าง การโกหกนั้นถามว่าผิดไหม ถ้าโกหกในสิ่งที่ไม่ดีมันคงผิด แต่ถ้าบางครั้งการโกหกแล้วให้คนบางคนสบายใจ มันก็คงเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เงินก้อนใหญ่จะมีเข้ามา อาจจะเงินตกเบิก เป็นนายหน้า เงินก้อนใหญ่จากธนาคาร จากแหล่งเงินจะมีเข้ามาค่ะ แต่บางครั้งจำนวนอาจจะไม่ได้ดังหวัง คือสิ่งที่คุณหวังถามว่าคุณจะได้ไหม ได้ แต่มันอาจจะไม่เป็นตามเป้าหมายที่คุณหวัง หรือต้องการ หวังน้อยๆ เพื่อจะได้ไม่ผิดหวังค่ะ แต่ทุกอย่างนั้นเดอะซันขึ้นจะก้าวผ่านไปสู่สิ่งที่ดีๆ ถึงแม้จะมีเรื่องทุกข์ กลุ้มเป็นกังวล พระอาทิตย์สาดแสงส่องมา นั่นหมายถึงว่าวันใหม่สิ่งใหม่ๆจะก้าวเข้ามาเพื่อให้คุณพบกับความสุขความสำเร็จนะคะ สรุปแล้วของคนวันเสาร์นั้น ช่วงสัปดาห์ต้นเดือนของเดือนมิถุนายน ทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายจะผ่านพ้นไปได้ จะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามา บ้านหลังใหม่ รถคันใหม่ แต่แนะนำย้ำเตือน ถ้ามีรักใหม่มาซ้อนซ่อนรักไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ให้เห็นใจคนที่อยู่ข้างกายที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานะคะ เงินก้อนใหญ่จะเข้ามา ระวังการทำอะไรหลบๆซ่อนๆ หวังอะไรไว้อาจจะไม่เป็นตามเป้า แต่เมื่อเวลาที่ผันผ่านไป สิ่งดีๆจะมีเข้ามาค่ะ การเดินทางทั้งใกล้ไกล ปลอดภัยดีไม่มีปัญหาอะไร อุบัติเหตุไม่มี สุขภาพอาจจะเป็นเพียงเล็กน้อย เพราะความเครียด แต่ทุกอย่างจะก้าวผ่านไปได้ค่ะ ครบแล้วกับวันทั้ง7วัน มหาเดวีหวังเป็นอย่างยิ่ง ทุกครั้งแห่งการทำนาย ที่จะนำทางให้ทุกคนก้าวพ้นไปจากความทุกข์ พ้นจากอุปสรรค สามารถกดติดตาม สามารถแอดไลน์ ID อาจารย์มาได้นะคะ มหาเดวียินดีที่จะเป็น ที่ปรึกษาให้กับทุกคนเพื่อพบกับแสงสว่างค่ะ ขอบคุณค่ะ